นายกรัฐมนตรีไทยคือหัวหน้ารัฐบาลและผู้นำของประเทศ นับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2475 ประเทศไทยเรามีนายกรัฐมนตรีมาแล้วทั้งสิ้น 30 คน ซึ่งแต่ละคนก็มีที่มาที่แตกต่างกันไป หลักๆเลยก็เป็น 2 วิธีครับผม วิธีแรกก็คือนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน อันนี้คือเบสิกสุดๆเลยสำหรับการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ปกตินะครับ นายกจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับ ซึ่งอาจจะมีรายละเอียดในแต่ละครั้งค่อนข้างแตกต่างกันไปบ้างนะครับ ยกตัวอย่างว่าเมื่อปี 2548 พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้ง ซึ่งได้คะแนนเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยทำให้นาย ทักษิณ ชินวัตรซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยแล้วก็เป็นสสของพรรคด้วยเนี่ยได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็ดูปกติดีครับ แต่เชื่อไหมครับว่าในบางครั้งพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งก็ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ คือในปี 2562 นะครับ พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับที่ 1 แต่ไม่สามารถรวมเสียงข้างมากในสภาได้ ในขณะที่พรรคพลังประชารัฐของพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยสามารถรวมเสียงในสภาได้มากกว่า แล้วพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยได้ครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันก็มีความผิดปกติเกิดขึ้นเหมือนกัน วิธีที่ 2 ในการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็คือมักจะเกิดขึ้นในเวลาไม่ปกติ นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร ก็คือในช่วงที่ประเทศอาจจะเกิดความวุ่นวายหรือเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ยกองทัพก็มักจะเข้ามายึดอำนาจโดยกำลังทหาร แล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารประเทศ ซึ่งมันจะทำให้นายกรัฐมนตรีเดิมเนี่ยหลุดจากตำแหน่ง แล้วก็ต้องมีการหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ ปกติแล้วเนี่ยหลายครั้ง หัวหน้าคณะรัฐประหาร หรือหัวหน้าคณะปฏิวัติคนนั้นๆ จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเอง เช่น การปฏิวัติเมื่อสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านก็ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอง หรือจอมพลถนอมกิติขจรท่านก็เคยขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาแล้วเหมือนกัน แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกันที่ว่าคณะรัฐประหารยึดอำนาจแล้วไม่ได้เป็นนายกซะเอง อย่างเช่นการรัฐประหารเมื่อปี 2534 คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาตินำโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์เนี่ยได้เชิญนายอานันท์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรี หรือการยึดอำนาจของคณะปฏิรูปการปกครองเมื่อปี 2549 เนี่ยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้าคณะ แต่ว่าได้ไปเชิญพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็คือการได้มาของนายกรัฐมนตรีด้วยวิธีที่ไม่ปกติ แต่น่าตกใจว่าถ้าเทียบสัดส่วนกันแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการยึดอำนาจค่อนข้างมาก ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เกิดขึ้นน้อยครั้งมาก แทบจะเคยเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็คือ นายกรัฐมนตรีพระราชทาน ย้อนไปเมื่อเหตุการณ์ 14 ตุลาคม ปี 2516 ซึ่งนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนเนี่ยได้ออกมาประท้วงรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจร จนต้องลาออก แล้วก็เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มต่างๆทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินของผู้คนจำนวนมากเนี่ยในวันนั้นจอมพลถนอมกิติขจรได้ขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ออกแถลงการทางโทรทัศน์ด้วยพระองค์เองเพื่อขอให้ยุติความรุนแรง แล้วก็ทรงแต่งตั้งให้นายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี นั่นคือนายกรัฐมนตรีพระราชทาน ซึ่งนายสัญญาธรรมศักดิ์ก็ได้เข้ามาตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารราชการแผ่นดินต่อไป แล้วนี่ก็คือที่มาของนายกรัฐมนตรีไทย ทั้งที่เข้ามาโดยวิธีปกติ แล้วก็ไม่ปกติ เราก็ได้แต่หวังว่าการเมืองไทยในวันข้างหน้าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และนายกรัฐมนตรีจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนจริงๆสักทีครับ